That is a restaurant waitress.
ครับ
These people.
พนักงานจะออกมาวิ่งออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำงาน เป็นภาพที่น่าดูที เดียว
Maybe the factory worker
Yes
or the restaurant or the factory worker or something.
เป็นพนักงานที่ทำงานในโรงงานนะครับ ของเก็บมาฝากนะครับ จากประเทศจีนเมืองอู่ฮั่น ที่แตกต่างจากบ้านเราขณะนี้ผมกำลังนั่งแท็กซี่อยู่ ที่แตกต่างจากบ้านเราได้เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าในระหว่างผู้โดยสารและก็คนขับจะมีเหล็กดัด ท่านเห็นนะครับ เนี่ยครับเป็นเหล็กดัดแบ่งระหว่าง ผู้ คนขับรถกับผู้โดยสาร ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องมีปัญหาว่าคนขับกลัวว่าผู้โดยสารจะจี้ หรือผู้โดยสารจะกลัวว่า
这一边是武昌了是吧？
对，
คนขับจะคิดมิซื่อนะครับ
这已经到武昌。
และที่แปลกยิ่งกว่านั้นใน คนจีนจะนิยมดื่มชานะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นทำไว้เป็นที่สำหรับวางแก้วชา แต่ต้องระวังนะครับ มีบางคนแท็กซี่บางคนเผลอเรอนะครับ เอาไปวางไว้บนเบาะหน้าเข้าไปนั่งแล้วท่านอาจจะเปียกแล้วก็ร้อนได้นะครับ เป็นเรื่องของร้อนๆ แล้วก็ด้านหลังของแท็กซี่นะครับ แต่ละคันนี่จะมีคล้ายๆกับลักษณะของ โฆษณา นะครับ เป็นโฆษณา ติดอยู่เป็นแบบ ค่อนข้างจะไฮเทคนะครับ ติดแบบไฟฟ้า ด้วยนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือที่มิเตอร์ จะมี ใบเสร็จให้เราด้วยนะครับกำบอกว่า
那个东湖有什么景点呢？东湖，
คนขับคนนี้เป็นใครไปไหนรถเบอร์อะไรเราจะได้ไม่ต้องจำให้ปวดหัว
如果再出去东湖去哪里？去哪里看呢？在东湖，
东湖，
เพราะว่าปกติแล้วเวลามีเรื่องเกิดขึ้นก็จะ
你现在可以看，
因为应该是走走，这个东湖走走的，东湖很大的
ถามว่ารถคันนี้ ทะเบียนอะไร
东湖很大的，
นะครับก็คงจะไม่มีใครจำได้
啊。那么哪一个景点比较好一点呢？有没有比较出名一点？
ที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับ แต่เป็นเมืองอู่ฮั่นอยู่กลางใจเมืองกลางประเทศจีนเลย
它里面你要现在去的话，
ถ้าเทียบกับ
你坐个观光旅游那个船，
ประเทศไทยก็อาจจะเรียกได้ว่าเหมือน
啊，我旅游船
นครสวรรค์ หรือปากน้ำโพเพราะว่าเป็น
坐个旅游船，它可以把你围着东湖
สายน้ำใหญ่ของแม่น้ำแยงซีเกียงมาบรรจบที่นี่เป็นเมืองการค้า
围着转一圈，再一直把你送在这个现在刚开市的一个
ระหว่าง
汉街，
ทางใต้กับทางเหนือ
它直接开进汉街，再又逛一圈，
เมือง อู่ฮั่น
到武汉要看汉街，
แม่น้ำแยงซีเกียง
汉街
对，
是一条
ที่ยิ่งใหญ่ของจีน
是一条街，
啊。
街它上面是街，下面是水。
นี่นะครับเป็นภาพ
你从那个船，东湖的船，先把你围着东湖
ตัวเมืองอู่ฮั่น ที่เรากำลังนั่งแท็กซี่
那么这个船
风景转一圈。
ไป
全部带你走的，你把它全部这样
ตึกใหญ่ๆตึกสูงมากมาย
对，他也再把你送到汉街去逛一圈。
啊，然后再送你回来。
对。
即日起
我就跟出租说去东湖的坐船的地方，
啊，对对对对，啊对，
是不是？
แล้วก็ด้านหน้าของแท็กซี่นะครับจะมี
它可以东湖的风景你都可以看到了。
游轮是吧？游轮的地方。
บอก
啊，对对对，它那
คนขับ นะครับชื่ออะไรมีรูปภาพให้เห็น
个风光旅游船，啊，它是旅游船，上面上去可以
นี่แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแท็กซี่
围着汉街看一下。
ที่เมืองไทยเราแตกต่างจากบ้านเราก็คือ
我还要想去看那个
การแบ่งระหว่างผู้โดยสารกับคนขับที่ชัดเจน
武汉大。
คนจีนไปไหนจะต้องมีน้ำชานะครับนี่ก็เป็นแท็กซี่อีกคันหนึ่งถ้ายังไม่ไว้ใจว่าคนที่นั่งด้วยนั้น
都可以通过我们的66666，我们的李根进行
จะเป็นอันตรายหรือไม่นะครับระหว่างผู้โดยสารกับคนขับแท็กซี่
告诉大家一个非常好的消息，我们节目呢将在本月的15 号，
นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นกรงเหล็ก
就是这个星期天，我们在汉口的皇校河路街正兴汽修厂
อันนี้เป็นพลาสติกนะครับระหว่างผู้โดยสารกับ
举办免费的会诊活动。由李专家团在会诊现场呢，
คนขับแท็กซี่นั้นจะแยกจากกันโดยเด็ดขาดด้วยพลาสติก
为大家解决维修时遇到的疑难问题。那么咱们的活动时间是这个星期天的上午9点到12点。
8 หยวนก็ขึ้นได้
我现在
起步是8块。
啊，$8 to start when you come in
$8 to start เลย
start, and then they have $2 for the fuel, add $2 for the fuel，
ครับ
2块钱又加上去的是吧？
2 块钱
จะเริ่มต้นที่8 ดอลลาร์
收了这以后，再另外加2块钱。
From the meter you have to add two for the fuel
ฮะถ้าใช้มิเตอร์จะใช้เพิ่มอีก2เหรียญ
charge. 也是厉害的，
啊，它
南京厉害。
这是长江的第一座，南京是后座的。
啊，对，南京好多，
นี่เป็นสะพานแยงซีเจียง
这里有火车过的是吧？
有，
ที่มีชื่อเสียงของจีน
公铁两用。
เป็นสะพานแห่งแรกสมัยเหมาเจ๋อตุงที่จีนสามารถสร้างสะพานข้ามแม่น้ำได้ เป็นครั้งแรก แสดงให้เห็นถึงที่จีนพยายามแสดงให้เห็นถึง
黄鹤楼就在这个方向，
ความสามารถของ
哦，
วิศวกรรมของจีน
因为上。
ที่เมืองอู่ฮั่นมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งลองสังเกตดูนะครับว่าที่บนตึก จะมีการทำคล้ายๆกับว่าเป็นสวน เขียว และใกล้ๆกันนี้เองก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงอันมีชื่อเสียงของจีน ท่ามกลางเมฆหมอกของเมืองและฝนกำลังตก